อาการผิดปกติอันนี้มันเกิดจากอะไร และจะกันได้อย่างไร ใช้ยาฆ่าแมลงสี่อย่างห้าอย่างรวมกันก็ยังเอาไม่อยู่ หลายคนมักจะกลัวว่าผลไม้ที่เกษตรกรปลูกนั้นเนี่ยมีการใช้สารเคมีเยอะ ถ้าเราเข้าใจ ว่าตัวเกษตรกรเองไม่ได้อยากใช้ แต่เขาไม่รู้จะใช้อะไร ที่ให้มันตรงกับวัตถุประสงค์ หรือสามารถที่จะควบคุมอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้
ในปฏิทินของเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับในหนึ่งปีจะมี สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็แบ่งเป็น สิบสอง เดือน และ สิบสอง เดือนเนี่ยก็จะมีอยู่ ห้าสิบสอง สัปดาห์นั่นเอง โลกของเราในช่วงหนึ่งปีของการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ฤดูกาลต่างๆก็เปลี่ยนไปตามตำแหน่งของโลกแบบสอดคล้องกัน นั่นหมายถึงสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลด้วยนั่นเอง พืชทุกชนิดต้องอาศัยปัจจัยเหล่านี้ในการเจริญเติบโต ซึ่งในแต่ละฤดูนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในระหว่างการเพาะปลูก และสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งก็คือปัญหาของการเพาะปลูกที่มากับฤดูกาล ในด้านการทำงานของกลุ่มนักวิจัยโรคพืชนะครับเขากำหนดเอาไว้ว่าในฤดูกาลต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของโรคพืชหรือว่าแมลง อย่างเช่นฤดูที่ไม่มีฝนก็จะเรียกว่าฤดูแล้งนะครับแต่ในฤดูแล้งในทางเกษตรเนี้ยก็จะมีฤดูแล้งแบบว่าแล้งหนาวหรือว่าแล้งร้อน
ในฤดูกาลของบ้านเราเนี่ยจริงๆเวลาเราพูดเราจะบอกว่ามันมีแค่เพียงสามฤดูกาล ฤดูกาลอันนึงก็คือ เป็นฤดูกาลของฤดูฝน ซึ่งใช้เวลาในประเทศไทยนะโดยเฉลี่ยนะคะประมาณห้าเดือนถึงห้าเดือนกว่าหกเดือน ส่วนที่เหลืออีกหกเดือนหรือหกเดือนกว่าๆจะเป็นช่วงของไม่มีฝน คือฤดูแล้ง แต่เป็นแล้งแบบอากาศเย็น เราเรียกกันว่าแล้งหนาว หรือแล้งแบบร้อนคือฤดูร้อน จะโรคก็ดี แมลงก็ดี ไม่ว่าจะเป็นพืชใดก็ตาม เขามีความจำเพาะเจาะจงกับชนิดของพืช แล้วก็มีความจำเพาะเจาะจงกับฤดูกาล แมลงและโรคหลายชนิดเราจะพบการระบาด การเกิดเฉพาะในช่วงของฤดูฝน เพราะว่าตัวสาเหตุนั้นชอบอากาศร้อนชื้น แต่ในขณะเดียวกันทั้งโรคและทั้งแมลงบางชนิด เราก็จะเจอเฉพาะในช่วงที่ไม่มีฝนเท่านั้น นะคะ ตรงนี้แยกแยะได้ แล้วก็จะเกิดแบบนี้เป็นวัฏจักรเลย ทุกปีก็จะเกิดแบบนี้ ตัวอย่างอย่างง่ายๆนะคะว่าในช่วงของฤดูฝน ในพืชเกือบทุกชนิด เรามักจะพบอาการที่ผิดปกติที่เกิดจากโรคทางที่มันเข้าทำลายที่ใบ เป็นใบจุดบ้างใบไหม้บ้าง หรือต้นเหี่ยว แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นในฤดูแล้งหนาว สิ่งที่เราจะเจอก็คือโรคราแป้งขาวและโรคราน้ำค้างในขณะที่ฤดูฝนเราจะไม่เจอ เพียงแต่ว่าการนำมาร้อยเรียงให้มันเป็นสายโซ่ นะคะหรือจะบอกว่าให้มันสมัยนี้ก็นิยมใช้คำว่า ไทม์ไลน์ นะคะ ให้มันเห็นชัดว่าอะไรจะเกิดเมื่อไหร่มันเป็นประโยชน์ค่ะ ตอนที่ยังเป็นยอดอ่อนอยู่ใบมันจะบิดบิด เราเรียกคำว่าใบบิดเสี้ยวอันนั้นนี่ก็คือจะเป็นเพลี้ยไฟแต่ตอนนี้ระยะของมันเนี่ยเข้าเป็นระยะตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในต้นจริงๆเนี่ยเราจะเห็นระยะดอกเป็นดอกอ่อน นะ นี่รุนแรงเพราะโดยปกติแล้วหนอนชอนใบเนี่ยจะเป็นด้านใต้ใบส่วนอาการด้านๆที่เราเห็นเนี่ยหรือมองไปแลดูใบมันถอดถอดสีเนี่ยอันนี้คือไรลงอย่างฉกาจฉกรรจ์ ส่วนอาการอันเนี้ยมันจะคล้ายกันก็คือมีหนอนชอนใบแล้วตอนเล็กๆเนี่ยมันถูกเพลี้ยไฟกินทำให้ใบนั้นบิดเบี้ยวแล้วก็แข็งกระด้าง ดูทั่วไปแล้วเนี่ย การให้น้ำยังพลาด
สรุปง่ายๆเลยคือต้องชุ่มชื้น เขาเขาชอบเขาชอบดินเย็นๆ
อันนี้ เขาชอบชื้นไม่ใช่ค่ะคือหมายความว่าในระยะที่เป็น
หรือว่าไง อ๋อในระยะนี้
ตอนนี้ ในระยะนี้เราเรียกว่าเป็นระยะของใบอ่อนที่มีผลอ่อนคือระยะดอกความชื้นนั้นต้องรักษาให้ค่อนข้างชื้น
ต้องการ
โดยปกติเราต้องการความชื้นให้ลึกลงไปเนี่ยได้จนถึงประมาณยี่สิบเซนโดยผิวหน้าดินไม่แฉะถ้าเป็นระยะที่เป็นยอดอ่อนใบอ่อนลูกอ่อนนั้นความชื้นต้องลงลึกสามสิบเซน
อืม อืม
แต่พอเริ่มติดผลอ่อนความชื้นจะอยู่ที่เพียงแค่ยี่สิบเซนชื้นนะไม่ใช่แฉะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าในจังหวะที่ผลผลิตเต็มต้นแล้วกำลังเริ่มเก็บเกี่ยวอีกเดือนถึงสองเดือนข้างหน้าความชื้นนั้นจะเปียกสลับแห้งวันนี้เริ่มให้เปียกพรุ่งนี้ทิ้งให้แห้งมะรืนลดให้เปียก
อืม อืม
ดินแต่ละแห่งไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยหลักการแล้วคล้ายๆกันและอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของชาวสวน คือถ้าในกรณีของส้มโอนะคะในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็ตามปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานั้นหมายความว่าส้มโอในฤดูกาลเก็บเกี่ยวไปแล้วตั้งแต่ประมาณเมื่อเดือนกรกฎาคมสิงหาจนถึงกันยาหลังจากนั้นอาจจะมีส้มโอทวายเนี่ยออกมาบ้าง อย่างไรก็ตามพืชเกือบทุกชนิดนั้นเขาคล้ายๆกับมีนาฬิกาประจำตัว เพราะงั้นพอถึงช่วงเนี้ยจะมีการแตกยอดอ่อนนะคะส้มโอกำลังอยู่ในช่วงที่ เขาเริ่มมีการแตกยอดอ่อนตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะของทุกปี แล้วยอดของส้มโอชุดนี้มักจะมีดอกมีผลผลิตให้ด้วยเพราะงั้นในราวเดือนมีนาเมษาหรือพฤษภาเป็นช่วงของฤดูแล้งและเป็นแล้งร้อนเราก็บอกได้เลยว่าผลอ่อนของส้มโอที่เริ่มติดดอกมาตั้งแต่เดือนมกราก็ดีกุมภาก็ดีในช่วงของมีนาเมษาเราจะมีโอกาสพบการระบาดของแมลงศัตรู ที่ รุนแรงมากๆคือเพลี้ยไฟ แล้วตามมาโดยศัตรูพืชอีกกลุ่มหนึ่งคือในกลุ่มของไร จะเป็นไรส้มไรเหลืองส้มไรสนิมแล้วก็ในส้มโอเองเนี่ยในเดือนมีนาเมษาที่จะต้องระวังมากที่สุดจะเป็นไรขาว คือสำหรับเกษตรกรหรือบางทีก็คนงานประจำสวนเจอใบหงิกใบจุดใบ ไหม้ใบเหี่ยวอะไรก็ตามเขาจะใช้คำว่าเพลี้ย ซึ่งอาจจะเป็นโรคก็ได้อาจจะเป็นเพลี้ยไฟก็ได้แต่เขาจะคุ้นเคยกับว่าเพลี้ยลงแล้วเนี่ย เพลี้ยอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเพลี้ยลง
เอาละฮะตอนนี้มาอยู่ตรงกลางสวนส้มโอนะครับหลังจากที่ เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมก็ได้ฟังเรื่องราว ต่างๆเกี่ยวกับห้าสิบสองสัปดาห์ไปบ้างแล้วนะฮะวันนี้เรามายืนอยู่ที่สวนส้มโอจริงๆแล้วเนี่ยพืชที่เราจะนำเสนอในซีรีส์ของขงเบ้งเกษตรเนี่ยจะมีอยู่สามพืชนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือส้มโอที่ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทุเรียน แล้วก็จะมีลำไยด้วยนะฮะตอนนี้นะครับที่เราทำรายการอยู่เนี่ยนะฮะอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับและออกอากาศครั้งแรกก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมตอนนี้ส้มโอนะครับที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับเป็นส้มโอนอกฤดูที่เราเห็นลูกใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าจะมีบางส่วนที่จะเริ่มออกดอกบ้างแล้วก็มีนะฮะ อาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับก็คือว่า ในช่วงนี้ของฤดูกาลส้มโอเนี่ยมันก็จะมีโรคบางอย่างที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเพลี้ยไฟ หรืออาจจะเป็นหนอนชอนใบหรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ใบใบอ่อนมันแตกออกมานะฮะจะเห็นว่าใบมันจะหงิกหงิกงองอเยอะมากนะฮะนี่อย่างนี้ฮะใบเราดูได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
คือจริงๆเราสามารถใช้สื่อได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้มือถือสามารถส่งภาพกันได้ นะคะเพราะว่าก็ มีกลุ่มเกษตรกรเนี่ยที่มีทั้งไลน์มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ นะคะที่ติดต่อกันบางทีเขาก็ส่งรูปมาถามช่วงนี้อาการแบบนี้เนี่ยเพลี้ยลงใช่ไหมพอดูแล้วบอกว่ามันก็ใช่แต่เขาเรียกเพลี้ยไฟนะ แล้วไอ้แผลหงิกหงิกงออันเนี้ยไม่ใช่นะอันนี้เรียกโรคก็จะพยายามตอบคำถามไปทางไลน์แบบนั้น
ความแตกต่างของพืช สภาพภูมิประเทศ และสภาพภูมิอากาศ เมื่อสิ่งเหล่านี้มาบรรจบกันจนกลายเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิด แต่สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือ แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ อย่างโรคพืชและแมลง ที่ถือเป็นศัตรูสำคัญในการเพาะปลูกของเกษตรกรทั่วโลก แมลงและโรคพืชนั้นสร้างความเสียหายให้กับการเพาะปลูกของเกษตรกรเป็นจำนวนมาก และความเสียหายที่เกิดขึ้นมานั้นส่วนใหญ่มาจากการที่ไม่สามารถรู้หรือพยากรณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ กว่าจะรู้ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว และส่วนมากทำได้คือการรักษาตามอาการ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์คือคำตอบสำคัญในการที่จะทำให้เรารู้ได้ว่าอะไรจะเกิดเมื่อไหร่ แต่ข้อมูลแบบไหนล่ะ ที่เราต้องการ
เรื่องของโรคและแมลงจะเข้าทำลายเมื่อไหร่ อันนี้ต้องอาศัยวิชาการล้วนๆ กับสิ่งที่สองก็คือเขารู้ว่าถ้าสภาพอากาศแบบนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดอันตรายที่เกิดขึ้นจากศัตรูพืช แต่ไม่แน่ใจ เพราะงั้นศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันมีองค์ความรู้อยู่ที่ ศาสตร์เกษตรศาสตร์ ความสัมพันธ์กับสามสิ่ง นะคะ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมศัตรูพืช